ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าส่งโช้คมาให้ซ่อมจากต่างจังหวัดนะครับ อันหนึ่งมาจากอุบลราชธานีนะฮะ อีกชุดหนึ่งก็มาจากระยองนะครับ ก็อยากจะฝากพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่จะส่งโช้คมาซ่อมนะครับ ใส่ลังให้แข็งแรงแข็งแรงนะฮะ อย่างอันนี้อุบลนะครับ ใส่ลังแบบอย่างหนานะครับ 3 ชั้น bubble ห่อจัดเต็มนะครับ ก็ถือว่า packing มาดีมากนะครับ ถึงจะโดนโยนนะครับ ก็ไม่พังนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นลังแบบพัสดุไปรษณีย์ทั่วไปนะครับ บางๆ อย่างนี้นะครับ ในวงการกล่องกระดาษนะครับ packing เรียกว่า 3 ชั้นบางนะครับ เนี่ยยับเยินนะครับ ยับเยินโดนเจาะหรือเปล่าไม่รู้ แต่โดนโยนโดนอะไรอย่างเงี้ย กล่องมันทนไม่ได้นะครับ ทนไม่ได้โดนหนักๆเนี่ยขาดนะครับ พัสดุอาจจะสูญหายได้ ในนี้เป็นโช้ค Öhlins นะครับ โช้ค Öhlins BMW GS นะครับ หน้าหลังนะครับ ชุดนี้มูลค่า 80,000 กว่าบาทนะครับ 80,000 กว่าบาทก็อยากให้ใส่ใจเรื่องการ packing นิดนึงนะฮะเดี๋ยวขากลับผมจะเปลี่ยนลังแล้วก็แพ็คใหม่ให้อย่างหนาแน่นนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าของ Banna Garage ที่ได้รับโช้คกลับไปเนี่ย จะรู้เลยว่าผม packing แบบเต็มพิกัดอ่ะ ให้โดนโยนนะ โดนโยนตกลงมาจากชั้น2ก็ลังก็ไม่เป็นอะไรนะ โช้คก็ไม่เป็นอะไร ลังอาจจะแบบพังอะไรเงี้ย แต่ว่าผมจะเลือกใช้กล่องที่หนามากนะฮะ แล้วก็ bubble เนี่ยผมจัดเต็มนะ bubble ที่ร้านผมเยอะมากนะครับซึ่งถึงแม้ว่าผมจะไปขอที่เคอรี่ได้ฟรี แต่ผมก็จะใช้ bubble ที่ผมมีอยู่ก่อนนะครับ เพราะว่าผมสั่งอะไหล่เยอะนะ พวกนี้ผมจะทิ้งไปมันก็เป็นขยะพลาสติกนะ รีไซเคิลไม่ได้นะครับ เพราะนั้นมันก็จะเป็นขยะที่มันจะอยู่บนโลกใบนี้ไปอีก100 ปีนะ พยายามใช้รีไซเคิลนะครับ อย่าเอะอะก็ไปขอใหม่ถึงแม้ว่าเราจะขอได้ฟรีก็แล้วแต่นะก็ช่วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือ อันนี้ที่จะมาพูดให้ฟังอีกประเด็นหนึ่งก็คืออย่างโช้ค2ต้นนี้นะครับ ชุดหนึ่งก็โดนปูยี่ปูยำมานะครับขออนุญาตใช้คำนี้นะฮะทำแล้วทำอีกนะ คุณส่งไปร้านที่เขาทำไม่เป็นนะครับ คุณเห็นเนี่ยที่ว่าราคามันถูกนะครับ มันก็จะเยินๆนะ กลับมามันก็จะแบบไม่เป็น Öhlins เหมือนเดิมแล้วดีไม่ดีนี่เสียหายอาจจะซ่อมไม่ได้ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ตรวจเช็คให้ฟรีนะครับ ถ้าผมซ่อมไม่ได้หรือผมประเมินราคาแล้วลูกค้าไม่โอเค ผมส่งกลับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เสียแค่ค่าส่งให้ผมเท่านั้นเองนะครับ แฟร์ๆนะครับ ผมเป็นคนโคตรโคตรจะตรงอ่ะนะ บางทีเราก็ไม่อยากให้ลูกค้าไปเจออะไรที่มันไม่ดี แต่ว่าบางทีเราแจ้งราคาไปแล้วลูกค้าไม่ทำกับผมนะ ก็ไม่เป็นอะไรนะ แต่คือคุณไปทำกับที่อื่นเงี้ย แล้วคุณมาค่อยมาแก้อีกทีหนึ่งอ่ะ ผมก็อยากจะพูดให้ฟังว่ามันจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ อย่างบางคนเนี่ยถามผมนะ Forza 350 เคสล่าสุดเลย โหลดนะ ไม่ทำกับผมไปทำที่อื่นมาแล้วก็ มาแชทถามผมอีกทีนึง รับแก้งานนะครับไปทำกับร้านดังมาแล้วเขาไม่ชอบ ผมก็แจ้งราคาไปผมก็ยืนอยู่ที่ราคาเดิมของผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำแล้วผมจะติดต่อกลับไปผมอยากจะบอก ดังๆว่าไม่ต้องส่งมาก็ได้หรือไม่ต้องมาก็ได้นะครับผมไม่อยากทำงานแก้นะครับ คนที่เคยมาแก้งานที่ร้านผมจะรู้เลยว่าโช้คของคุณเนี่ยถูกปุยยิบปุยยำมานะครับไขแน่นมากแน่นจน over torque นะครับบางทีผมต้องให้น้องเจ้าของรถเนี่ยมาช่วยจับแฮนด์จับอะไรไว้เลยแล้วผมไขเนี่ยเสียงดังแกรกเลยนะฮะ น็อตแต่ละตัวเนี่ยโดนบล็อกลมโดนอะไรยิงมานะฮะเละเทะนะครับผมก็ เอาตรงนะมันไม่คุ้มค่ายาหม่องผมหรอกงานแก้จริงๆแล้วมันต้องแพงกว่างานทำใหม่ถูกไหม ถ้าพูดในเชิง ช่างการเสียเวลาการอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ผมก็ไม่เคยที่จะไปคิดเงินแพงเลยนะ ผมก็ยืนอยู่ที่มาตรฐานของผมนะครับแต่ว่าพวกคุณก็ต้องเห็นใจร้านนะครับเห็นใจช่างบ้างนะครับ อย่าทำอะไรที่มันแบบว่า มาหลอกถามอ่ะแล้วก็ไปทำที่อื่นแล้วพอมันไม่ดีแล้วคุณก็กลับมาแก้ผมก็เตือนพวกคุณหลายทีแล้วนะ ของดีไม่มีหรอกคำว่าถูกอ่ะนะครับถ้าเขาใช้น้ำมันดีๆมันนุ่มไปแล้วนะครับถ้าเกิดเขาทำเป็นอ่ะมันจบไปแล้วพวกคุณไม่ต้องมานั่งแก้กันหรอกบางคันเนี่ยโดน3รอบ5รอบนะครับ กว่าจะจบนะครับก็ เป็นที่น่า เสียใจแล้วก็เสียดายเงินแทนนะครับถ้าคุณเห็นแก่ของถูกคุณก็จะโดนดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับขนาดผมนะไม่เห็นแก่ของถูกนะผมยอมจ่ายแพงนะ ผมยังเจอช่างที่แบบขี้คุยเลยนะครับขี้คุยขี้โม้พอสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ทำได้ดีอย่างที่เขาพูดอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เสียเวลาใช่ไหม บางทีเลวร้ายกว่านั้นเนี่ยมาตัด วัสดุตัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ล่าสุดนี้ราง Volkswagen นะ Multivan นะแพงๆเลยนะโอ้โหมันตัดรางผมนี่แบบว่า ไม่รู้จะด่ามันยังไงดีนะ อยากจะเผาบ้านแม่งทิ้งเลยด้วยซ้ำ มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะไหนก็พูดแล้ว เนี่ยคือรางนะ Volkswagen Multivan นะครับ มีทั้งหมด4เส้นนะครับ4เส้น แต่เป็น6รางนะครับเนี่ยดูมันตัดราง มันบอกใส่ไม่ได้ แล้วเวลายึดนะครับ อันนี้วางบนรถใช่ไหม อันนี้ต้องวางแผ่นเพจเนี่ยวางใต้รถประกบบอดี้รถ นะครับแล้วค่อยร้อยน็อต แล้วค่อยร้อยน็อต แบบนี้นะครับ ผมก็ ไปทำกับร้านที่ทำรถตู้โดยเฉพาะนะผมก็ไม่คิดว่ามันจะเลวร้ายขนาดนี้นะครับ กลายเป็นว่ามันตัดรางผมไม่พอนะไอ้ส่วนที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับเอาเกลียวปล่อยยิงรางเนี่ยทะลุกับพื้นรถนะครับ แล้วมันจะไปแข็งแรงได้ยังไงนะครับ ชุดเนี้ยแพงนะครับ หายากด้วยนะครับมีตังก็ซื้อไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่มีของมานะครับเพราะการที่จะมีรางอย่างนี้มาเนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องระเบิดรถมัลติแวน1คัน แล้วก็เลาะของมาขายนะครับ นี่ขนาดผมยอมจ่ายแพงนะ ไม่ใช่แบบว่าเห็นแก่ของถูกนะ ยังโดนเลย ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ เห็นแก่ของถูกคุณก็จะโดนดีอย่างนี้แหละนะ งานโช้คของผมเนี่ยบอกเลยไม่ได้ถูกแต่ว่าก็ไม่ได้แพงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงมือ ทำโช้คก่อน วันนี้ก็ยุ่งๆนะ ร้านก็ต้องจัด โช้คก็ต้องทำธุระส่วนตัวก็เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา รีวิวกันเป็นรายชิ้นเลยว่าชิ้นไหนซ่อมได้ชิ้นไหนซ่อมไม่ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ